สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาระบุบอกว่า ไทยนั้นเนี่ยจะสูญเสียบทบาท ในเวทีโลก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะนักการทูตไทยไม่มีความสามารถไม่ใช่เพราะนักการทูตไทยเนี่ยไม่รู้กฎหมายแต่เป็นเพราะไทยนั้นเนี่ยไม่มีจุดยืนกรณีที่อาเซียนมีมติไม่เชิญผู้นำทางทหารเมียนมาเข้าร่วมประชุมอาเซียนเพราะบอกว่า ผู้นำทหารเมียนมานั้นไม่ทำตามฉันทามติ5ข้อ ทำให้ไทยเนี่ยไม่มีที่ยืนในเวทีโลก แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลก็จะทวงคืนศักดิ์ศรีของการต่างประเทศไทยว่า กลับมาให้กับประเทศไทย เรื่องนี้เนี่ยล่าสุดปรากฏว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เลยมีการตอบโต้ไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับบอกว่าก่อนจะทวงคืนศักดิ์ศรีการต่างประเทศของไทยนั้นเนี่ยนายพิธาควรคืนความสงบสุขให้ชาวดินแดงก่อนจะดีกว่าไหม เพราะไม่เคยเห็นนายพิธาออกมาห้ามปรามหรือแสดงความเป็นห่วงประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมเลยทั้งนี้เนี่ย คนที่จะเป็นผู้นำประเทศต้องรู้จักการประนีประนอมยิ่งในเวทีระดับโลกด้วยแล้วยิ่งต้องมีวุฒิภาวะแสดงความเห็นด้วยความระมัดระวังเหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดำเนินมาตลอดไม่ใช่พูดเอามันแต่ภาพลักษณ์ของประเทศจะเป็นอย่างไรก็ช่างแบบนั้นเรียกว่าใช้ไม่ได้ ก่อนพูดเราเป็นนายตัวเราเองแต่พอพูดไปแล้วเนี่ยคำพูดจะกลายเป็นนายเราดังนั้นคำพูดของเราต้องมีน้ำหนักน่าเชื่อถือไม่ใช่พูดไปแล้วถูกมองว่าไม่มีราคาแต่พูดเพื่อก่อกระแสหรือเรียกคะแนนนิยมถ้าวันนี้คุณพิธาอยากจะแสดงจุดยืน คุณธนกรบอกว่าขอเรียกร้องให้ คุณพิธาแสดงจุดยืนเป็นคนแรกในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าหลังจากที่เราเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาประเทศไทยซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งนั้นคุณพิธาและสสพรรคก้าวไกลจะคัดค้านการชุมนุมและการแสดงความรุนแรงทำลายทรัพย์สินราชการอย่างไรเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของประเทศต้องเสียหายไปเพราะฝีมือของคนเพียงกลุ่มเดียวหรือไม่อย่างนั้นคุณพิธาเองที่จะไม่มีที่ยืนในสายตาประชาชนนี่ครับ คุณธนกรก็ตอบโต้ไปบอกว่าก่อนที่จะมาทวงคืนศักดิ์ศรีการต่างประเทศของไทยนั้นเนี่ยเวลานี้นายพิธาควรจะต้องมาทวงคืนความสงบสุขให้กับชาวดินแดงก่อนได้ไหมทำไมนายพิธาและก็พรรคก้าวไกลไม่เคยพูดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวดินแดงที่เกิดจากการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สที่ออกมาสร้างความเสียหายออกมาสร้างความปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนายพิธาไม่เคยพูดถึง ดังนั้นเนี่ยนายพิธาเอาตรงนี้ก่อนไหมเอาตรงนี้ให้มันได้ก่อนไหมก่อนที่จะไปทวงคืนศักดิ์ศรีความ ต่างประเทศให้กับประเทศไทยเรื่องตรงนี้นายพิธายังไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเพราะอะไรหรือคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคนที่ติดตามช่องTHA Internews ก็ลองประเมินดูแล้วกันทำไมนายพิธาถึงไม่เคยออกมาห้ามปรามว่าม็อบที่มาชุมนุมบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนั้นอย่าใช้ความรุนแรงอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่เคยพูดเพราะอะไรน่าคิดไหมครับ